พืชผักวันน้ำเก้าสู่ชีวิตพึ่งตนและพอเพียง
ด้วยธรรมชาติของภาคใต้ที่โดดเด่นด้านความอุดมสมบูรณ์และความหลากหลายของพืชพันธุ์ธัญญาหาร ประกอบกับดินฟ้าอากาศและน้ำอันเหมาะสมกับการทำกสิกรรม ทำให้ชุมชนทะเลธรรมจังหวัดตรัง สามารถทำกสิกรรมไร้สารพิษได้อย่างไม่ยากไม่ลำบากเกินไป แต่ด้วยที่ผ่านมาชาวทะเลธรรมกลับยังต้องพึ่งพาพืชผักจากภายนอก ในการเลี้ยงตัวเองอยู่มาก ยิ่งเวลามีกิจกรรมหรืองานใหญ่ที่มีพี่น้องญาติธรรมมารวมตัวกันมากๆ ภาพถุงผักจากตลาดก็จะมีให้เห็นเป็นประจำจนชินตา ต่อมาเมื่อพ่อครูมีนโยบาย เน้นให้พวกลูกๆชาวอโศก ร่วมด้วยช่วยกันสร้างอาหารไร้สารพิษ ปลูกอยู่ปลูกกินให้พอเพียง มีเหลือจนแบ่งปันได้ พวกเราชาวทะเลธรรม จึงตั้งจิตด้วยความพร้อมเพรียง ความเป็นหนึ่งเดียวกันที่มีมากขึ้น น้อมรับนโยบายของพ่อครูมาเป็นหนึ่งในแนวทางหลักของชุมชน หลังจากผ่านวิกฤตครั้งใหญ่ของทะเลธรรมมาแล้ว ท่านอาจารย์สอง สมณะผืนฟ้าอนุตตโร และสมณะในชุดปัจจุบัน ได้นำพาชาวทะเลธรรมให้เพิ่มอิทธิบาท ขวนขวายทำกสิกรรมเป็นสำคัญ เราจึงได้ปรับปรุงสวนที่มีอยู่เดิม และบุกเบิกพื้นที่ทำกสิกรรมใหม่ขึ้นมาอีกหลายพื้นที่ เช่น สวนโพธิ สวนสามัคคียะ และสวนสองไร่ พวกเราต่างช่วยกันปลูกพืชผักนานาชนิด ทั้งผักพื้นบ้าน และพืชผักที่เลี้ยงง่าย ดูแลง่าย เนื่องจากมีคนน้อย แรงงานมีจำกัด ผ่านมาร่วมหนึ่งปี เราจึงเริ่มพึ่งตนเองเรื่องอาหารการกินได้มากขึ้น และมีพอแบ่งปันให้ผู้อื่นด้วย หัวใจหลักสำคัญของการทำงานจนสำเร็จมาจนถึงทุกวันนี้คือ การพูดคุย ปรึกษาหารือกันอย่างสม่ำเสมอ ปรับทิฏฐิให้มีความเป็นสัมมามากขึ้นเป็นลำดับ ปัจจุบัน ชาวทะเลธรรมจึงพร้อมใจกัน กินในสิ่งที่เราปลูก กินตามฤดูกาลที่มี และลดการซื้อหาอาหารจากภายนอกให้น้อยที่สุด ภาพความอุดมสมบูรณ์ ความมั่นคงทางอาหารของทะเลธรรม ก็ปรากฏเพิ่มขึ้นจนเห็นได้อย่างชัดเจน พืชผักภายในพื้นที่ชุมชนทะเลธรรม ก็มีมากมายหลากหลาย ทุกสิ่งอย่างนั้นล้วนเกิดจากน้ำพักน้ำแรงและน้ำหนึ่งใจเดียวกัน วันนี้ชาวทะเลธรรมจึงขอบอกเล่าเรื่องราวเด่น พืชผักวันนะเก้าและเมนูผักพื้นบ้านของเราค่ะ
กระท้อน ปลูกครั้งเดียวกินได้ชั่วชีวิต
วันนี้เราจะกินแกงกะทิกระท้อนกันค่ะ
สตอในสวนทะเลธรรมครับ
ช่วงนี้หน้าสตอค่ะภาคใต้วันนี้เราจะหมกสตอนะขึ้นศาลานะคะสตอในชุมชนเองค่ะ ชาวใต้ขาดไม่ได้คือสตอหมก ค่ะ อันนี้ก็อีกอีกหนึ่งในจำนวนผักวันนาเก้าที่เลี้ยงเรามานะคะ ก็เราอาศัย ผักตัวนี้สัปดาห์ละ สองครั้งค่ะ ก็ดูสระเล็กๆแค่นี้เนาะเลี้ยงสามารถเลี้ยงชีวิตเราเราได้โดยที่เราไม่ต้องไปรดน้ำเราไม่ต้องไปดูแลบำรุงนะคะ
วันนี้เราเก็บสายบัวมาเราจะทำเมนูอะไรกันคะ
แกงสายบัวแบบลาวค่ะ
อ๋อแบบใส่น้ำยานางใช่ไหมคะ
ใช่ค่ะ
พริกหอมกระเทียมแค่นั้นเองเกลือ จากการที่เราได้ปรับทิฏฐิกันมาเรื่อยๆนะคะพยายามที่จะฝึก การอยู่การกินแบบเรียบง่ายพึ่งตนเองให้มากขึ้น เจ้าของเวรทำอาหารแต่ละวันเปลี่ยนวิธีคิดเช่นกันจากการที่เคยตั้งเมนูอาหารก่อนแล้วถึงจะไปจ่ายตลาดเดี๋ยวนี้ หันมาเดินสำรวจ วัตถุดิบในพื้นที่ก่อนและถึงจะมาคิดเมนู คนกินก็ให้ความสนับสนุนกินตาม อะไรๆก็เลยดูง่ายขึ้นเยอะนะคะแม้แต่ค่าใช้จ่ายก็ลดลงจากเดิมทีเดือนหนึ่งก็ตกประมาณเกือบสามหมื่นตอนนี้เหลือหมื่นนิดๆ
พืชผักวันนาเก้าสู่ชีวิตพึ่งตนและพอเพียง
เจริญธรรมค่ะ